สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิว ขนมนั่นเองนะครับ <laughs> ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ขนมซึ่ง ผมไม่รู้ว่าอันไหนเป็นขนมยุคเก้าสิบนะ แต่ผมน่าจะมีแค่อันเดียวแหละ โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย มีอยู่สี่ ผมขอสุ่มก็แล้วกัน ทิวลี่ ทิวลี่น็อต แกะให้หน่อย <laughs> ผมให้ตากล้องแกะให้นะ
ตากล้อง
<laughs> ตากล้อง แกะเลย คือ คือมันมีอีกนะทุกคนขนมอะ แกะได้ไหมมาเดี๋ยวแกะให้ นี่อย่างเฟี้ยว ซึ่งลักษณะขนมมันจะเป็นอย่างนี้ อ่ะผมแบ่งให้ตากล้องนะชิ้นหนึ่ง ซึ่งอันนี้เป็น รสชาติเหมือนป๊อกกี้ ถ้าเกิดใครเคยกินแล้วก็นั่นอะรสชาติเหมือนป๊อกกี้
ถ้าวิญญาณของไอ้เจ้าสัวที่รับรู้ว่ามันทนทุกข์ทรมาน ที่เอสลูกของมัน คงจะเป็นของคนนอกสายเลือดอย่างแก ยินดีด้วย แกชนะ ใจผมยังไม่พร้อม ผมยังอยากได้ดวงวิญญาณของผม ผมจะทำให้รู้ว่าสายเลือดของเขามันไม่ได้
ต่อไป ต่อไปทุกคน
จะทำให้เขารู้ว่าเขาคิดผิดที่เลือกสายเลือดของ
โอเค ต่อไปผมก็จะมา
เขาต้อง
กินขนมถั่วลิสงผสมปลาอบกรอบ ซึ่งที่โรงเรียนผมมีขาย แล้วก็ให้ตากล้องแกะให้อีกแล้ว อ่ะ คืออันนี้ต้องกินให้หมดเลยนะ เอามาพี่ดิม หนูแกะ หนูแกะเองดีกว่า เอามา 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 เอามา
ฉันชักอยาก
แบบนั้นมันจะพับไม่ได้นะ
สิ่งที่แกคิดว่า
มดมันเข้าหมดเลยนะ ตัดแล้วมันก็ไม่ได้อยู่ดี เดี๋ยวมันหกนะ โอเคทุกคนเมื่อกี้มีเรื่องชกต่อยกับ ตากล้อง <laughs>
ให้ตากล้องมากินข้าวก่อนไหม
อร่อย เอ้ยไม่ใช่
ได้แกะเปลือกยัง อ๋อแกะเปลือกยัง
ต้องแกะด้วยเหรอ
เอามาแบ่งนะ แบ่งนะ
เราไม่ต้องแกะ อืมเอาไป พี่ไปกินแล้วนะ
เขาตั้งกล้องอยู่อย่าเอากินเดี๋ยวมันเข้ากล้อง
อืม แป๊บนึงนะครับทุกคน เพิ่งรู้ว่ามันมีผักด้วย
ข้าวไหม
มันเป็นพริก แล้วก็กระเทียม
ถั่วลิสงปลาอบกรอบ
เพจโรงเรียนเหรอลูก
อืม
ใช่ปะ
หลายปีแล้ว
พรุ่งนี้จริงๆแล้วอ่ะก็ไปกินโรงเรียนได้นะลูกได้ไหม
ฮะ
เอาได้เอาไปพอสองห่อ
เอาไปกินโรงเรียนได้ไหม เออจะได้ประหยัดค่าขนมด้วยจะได้มีเงินเหลือเก็บ ดีไหมแล้วพี่ติมมาได้ไหมลูก
ฮะ
เอาไปกินโรงเรียนได้ไหมล่ะ
ก็กินไปคาบก็ได้
โอ้โหเหรอ
ครูบอก
โอ้โห
ถ้าหิวมากๆอะ
โอ้โห แล้วหนูก็คุณครูพูดจริงไหม
ก็เพื่อนเขามากินต่อหน้าครู
โอ้โห มันสมัยนี้เหรออย่างนี้เหรอสมัยเนี้ย
กินข้าวเหนียวไก่ย่าง
โอ๊ย มันจะได้เหรอลูก น้องเหลือตังค์กี่บาทอะวันนี้ลูก
เยอะเป็นล้าน
ไปไป ร้านเลยอะแพ้
น่ากิน เหลือสี่สิบออมเลยนะ
คือผมเอาเงินไปโรงเรียนประมาณหัวละสิบล้านอ่ะ อืม
เหลือสี่สิบบาท
โมนะโมโมโม เดี๋ยวลามเดี๋ยวดราม่าผมอีก
ดราม่าดราม่า
ดราม่า อืม
อ๋อนี่ไง
อืม
พอจอใส่กระโหลก มันตั้งได้นะเพจถ้าเกิดของ
ใช่
นี่นะคนถ้าเกิดใครอยากไปหาซื้อกินขนมตัวนี้นะครับ
ทองการเด้นเหรอ
มันมีหลายตัวนะทองกระเด้นอ่ะ
มีกี่ห่อ
เห็นป่ะ นี่
มีกี่ห่อคะลูก
พี่ดิมกินหมดไหมลูกกินของพี่ดิมหมดเลย เป็นไง แช่มันแช่เย็นได้ไหมล่ะ
มันเป็นถั่วลิสง
เออเห็นไหมมันแช่เย็นได้ไหม
ได้ ไม่กินไปเลย
เฮ้ย
<laughs> ไม่ไหวแล้วใช่ไหมล่ะ
เพราะหนูกินเคฟไปไงเคฟมันอันใหญ่โอ้ ไม่ได้กินเลย
เขาเน้นถั่ว
กินหมดไหม ถ้าเรียนไม่เหลือหรอก
หางจิ้งจก หางจิ้งจกทอด
อืม
นี่ <laughs> ไง หางอย่างใหญ่เลยทุกคน
ไปช่วยแม่
เขาว่าเขาเน้นถั่วนะ
เยอะไหม ถั่วมีปลาด้วยไหม มีปลากรอบ
มีแต่หาง
ราคาปกติเลยนะ
เก้าเก้า
ราคาปกติ
เริ่มต้นนะไอไอแพรแพรนั่นเป็นไอเรือนั่นเป็นร้อยหกเก้านะเพลง
อืม อืม
อิ่มเหรอลูก กินน้ำไหมลูก
น้ำขวดไหนดี ในแก้วน้ำอะไรอะ
ได้หมด
โค้กลูก จะหมดแล้วใส่น้ำเปล่าแล้ว
แม่กินน้ำเปล่า ฉันว่าเรื่องเนี้ย
กูไม่กินขนมครกใช่ป่ะ
หืม
กูไม่กินขนมครก
<laughs>
โอนหุ้น
ฟังเสียงกรอบนะทุกคน
ถ้าไม่ฟัง
อืม เป็นไรไหมถ้าไม่ฟัง พี่จินมีเขามีการไปพูดใกล้ๆโทรศัพท์ด้วยนะไอ้ไปเคี้ยวกรอบๆ